ไม่ได้ผม GAz0K นะครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการ AFK ฟาร์มดาวอีเวนต์กันนะครับผมซึ่งเฉลี่ยแล้วเนี่ยได้วันละประมาณ สามหมื่น ดาวเลยนะครับผมโดยเราเนี่ยไม่ต้องใช้ตัวอะไรมากมายเลยนะครับผม แล้วก็อย่างคือสามารถทำได้ทั้งมือถือแล้วก็ในคอมนะครับ วิธีการจะเป็นยังไงนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด sub ช่อง GAz0K และเราไปดูกันเลยนะครับ หากคุณเป็นคนที่กำลังเล่นเกม Roblox ที่ต้อง AFK นานๆ แล้วไม่มีเวลาฟาร์ม ผมขอแนะนำ UgPhone นะครับแอปพลิเคชัน Cloud Phone ที่สามารถเปิด AFK ฟาร์มได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่ว่าจะปิดเครื่องไปแล้ว ปิดเน็ตไปแล้ว ปิดคอมไปแล้ว ก็ยังสามารถที่จะฟาร์มได้อย่างต่อเนื่อง ราคาเริ่มต้นเพียงวันละ สิบ บาทเท่านั้นนะครับ หากสนใจนะครับ สามารถดาวน์โหลดผ่านลิงก์ข้างใต้คลิป เพื่อเป็นส่วนลดในการซื้อหรือแลกเวลาการใช้งานได้เช่นกันนะครับผม อยาก AFK ต้อง UgPhone เลยครับ ก่อนเข้าเนื้อหาคลิปนะครับผมขอแนะนำร้านชานมหวานเย็นนะครับผมบริการกด game pass นะครับผมเกม Anime Adventure หรือว่าเกมอื่นที่สามารถที่จะ gift game pass ได้เนี่ยทางร้านรับกดเกือบหมดเลยนะครับผมแล้วก็มีบริการรับฟาร์มเพชรด้วยนะครับผมแล้วก็บริการอื่นๆเนี่ยสามารถเข้า Discord มาดูบริการได้เลยนะครับผมก็ฝากร้านชานมหวานเย็นไว้ด้วยนะครับผม โอเคงั้นเราเข้าเนื้อหาคลิปกันนะครับผมซึ่งในคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการ AFK ฟาร์มดาวอีเวนท์ที่ค่อนข้างง่ายและก็สะดวกมากๆเลยนะครับสามารถทำได้ทั้งมือถือและก็ในคอมเลยนะครับผม โดยที่คนทำในคอมเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องแบบเปิดหน้าจอเกมทิ้งไว้นะครับผมเราสามารถที่จะไปทำใน Emulator แล้วก็ไปทำสิ่งต่างๆได้เลยนะครับผมพับจอไปเล่นเกมเล่นนู่นเล่นนั่นได้หมดเลยนะครับผมค่อนข้างที่จะสะดวกสบายมากๆเลยนะครับโอเคเราพูดถึงหลักการก่อนนะครับหลักการเนี่ยคือเรานะครับผมจะใส่ skin หรือว่าใส่ unit นะครับที่มันเพิ่ม rate ในการ drop ดาวในอีเวนต์มานะครับซึ่งหลักๆแล้วก็คือจะมีเรื่องของ skin นะครับผม skin ในตอนนี้ก็จะมีเนี่ยพวกนี้เลยนะครับผมเป็น skin ไอดอลนะครับผม skin เอ่อ Shadow Girl นะครับผม skin Spear นะครับผมหรือว่าเป็น skin เอ่อตัว อื่นๆที่มันมีในอีเวนต์ดาวที่มันเพิ่มตรง drop rate เนี่ยสูงๆนะครับผมก็ใส่ไปได้เลยนะครับผมหรือว่าจะเป็น unit ก็ได้นะครับ unit ก็จะมี unit ที่เอ่อหลักๆที่คนใช้กันก็จะมีเอ่อไซเรนนะครับผมหรือว่าจะเป็นฟรีเลนก็ได้นะครับ นี่เป็นไซเรนเป็นฟรีเลนนะครับผมหรือว่าเป็นตัวอื่นๆที่มันสามารถเพิ่ม rate ได้เช่นตัวหรือว่าจะเป็นไอคลาวตัวนี้ก็ได้นะครับผมซึ่งตัวอะไรก็ได้เลยนะครับผมที่มันเพิ่ม rate drop ในอีเวนต์ดาวนะครับแบบว่าเพิ่ม rate drop ในอีเวนต์ให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็พอนะครับอันนี้คือหลักการแค่นี้เลยนะครับผมเอาโอเคนะครับผมเมื่อเสร็จแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูหลักการการ AFK กันเลยนะครับ โอเคนะครับผมซึ่งวิธีการ AFK นะครับผมผมใช้เป็นตัว UgPhone นะครับผมเป็นแอปพลิเคชัน Cloud Phone ที่สามารถที่จะเข้าไปฟาร์มแล้วก็พอปิดเครื่องไปแล้วปิดมือถือปิดเน็ตไปแล้วเนี่ยมันก็ยังฟาร์มต่อได้ซึ่งค่อนข้างที่จะสะดวกสบายมากๆเลยนะครับผม เพราะงั้นเนี่ยถ้าใครมี UgPhone ก็จะสบายหน่อยนะครับผมหรือว่าถ้าใครไม่มีเนี่ยก็ใช้เป็นมือถือของตัวเองก็ได้หรือจะเป็น Emulator ก็ได้หากเล่นในคอมนะครับซึ่งโปรแกรมที่ต้องใช้นะครับผมจะมีแค่สองโปรแกรมง่ายๆเลยก็คือ Auto Click มือเหลืองอันนี้นะครับผมซึ่งชื่อเต็มของมันเนี่ยชื่อว่า Auto Click Automatic Tap นะครับแล้วก็อีกโปรแกรมนึงก็คือเป็น Roblox ของเราเองนะครับผม ใช้แค่ สอง อย่างนะครับเพิ่มเติมนะครับผมสำหรับคนที่จะใช้ UgPhone นะครับผมแล้วก็อยากจะให้เป็นเป็นแนวนอนโดยที่ไม่ต้องใช้แอปพลิเคชันเสริมนะครับซึ่งวิธีผมเนี่ยคือการปรับ เอฟ พี เอส นะครับผมซึ่งวิธีการปรับปรับไงนะครับผมให้เราเนี่ยเลื่อนจอลงมานะครับผมนี่เลื่อนมาให้มันมีตั้งค่านะครับผมอ่ะแล้วก็เข้าไปตรงตั้งค่าของ UgPhone นะครับเลื่อนไปข้างล่างสุดนะครับผมกดไปตรง about phone นะครับแล้วก็เลื่อนไปล่างสุดอีกนะครับผมจะเจอ build number นะครับให้เรากด build number จนกว่าเอ่อ developer mode เนี่ยจะเปิดขึ้นนะครับมันก็จะเด้งขึ้นมาว่า developer mode เปิดแล้วนะครับก็ให้เรากดย้อนกลับหนึ่งทีนะครับผมแล้วก็กดไปตรง system นะครับแล้วก็กดที่ advanced ลูกศรลงตรงนี้นะครับแล้วก็กดที่ developer option ตรงนี้นะครับผม แล้วที่เหลือแล้วก็พอเราเข้ามาแล้วนะครับผมแล้วก็เลื่อนหาที่มันเป็นการปรับ ดี พี ไอ นะครับ อ่ะโอเคนะครับผมซึ่งเอ่อถ้าเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยมันเขียนว่า smallest y นะครับแต่ว่าถ้าเป็นภาษาไทยเนี่ยมันเขียนว่าความกว้างที่เล็กที่สุดนะครับผมซึ่งทั่วไปใน UgPhone ที่เขาให้มาเนี่ยก็จะเป็น สามร้อยหกสิบ นะครับให้เราเนี่ยปรับเป็น หกร้อย นะครับผมนี่พอปรับแล้วนะครับผมหน้าจอของเราเนี่ยมันจะดูกว้างดูแบบว่าใหญ่ขึ้นนะครับผมมันก็จะสะดวกสบายต่อการ เอ เอฟ เค พอสมควรเลยนะครับ อ่ะโอเคนะครับผมแค่นี้นะครับผมเวลาเราเข้า Roblox เนี่ยมันก็จะเป็นแนวนอนให้แล้วนะครับผมง่ายๆเลยไม่ต้องใช้โปรแกรมเพิ่มนะครับโอเคนะครับผมแล้วก็โหลดทั้งสองโปรแกรมที่ผมพูดไปข้างต้นนะครับผมก็คือ Auto Click แล้วก็ Roblox นะครับผมแล้วก็ทำการเปิดใช้งานให้เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็เข้าเกมได้เลยนะครับ โอเคนะครับผมพอเข้ามาแล้วเราก็เดินเข้าอีเวนต์ได้เลยนะครับผม ซึ่งจะใช้แค่ไม่กี่ปุ่มนะครับผมในการ เอ เอฟ เค ซึ่งจะค่อนข้างง่ายและก็สะดวกมากๆเลยนะครับ โอเคนะครับผมพอเราเข้ามาแล้วนะครับปุ่มแรกเนี่ยเราจะไว้ตรงปุ่ม yes นะครับผมซึ่งแบบว่าให้มันขึ้นไปนิดนึงนะครับผมนี่ให้มันขึ้นประมาณกลางๆนะครับผมนี่แบบว่ากลางๆจุดตรงกลางของปุ่มที่หนึ่งนะครับเพื่อป้องกันแบบว่าเวลาจบเกมเนี่ยมันจะไปกดกับล็อบบี้นะครับผมอันเนี้ยเราค่อยมาดูอีกครั้งหนึ่งตอนที่จบเกมก็ได้นะครับแต่ว่าไว้แบบว่าตั้งไว้ส่วนนี้ก่อนนะครับผมแล้วค่อยมาขยับเพิ่มนะครับเราก็ลองกดเล่นดูนะครับผมว่ามันกดปุ่ม yes หรือเปล่านะครับอ่าโอเคมันกดถือว่าโอเคเลยนะครับแล้วก็ปุ่มที่สองนะครับผมเดี๋ยวเราเนี่ยจะกดตรงแบบว่าตอนที่มันให้เราเนี่ยเลือก buff นะครับซึ่งทีนี้เนี่ยมันจะเน้นการแบบว่าให้เรานะครับผมปล่อย loop ไปเรื่อยๆนะครับผมก็คือต่อรอบเนี่ยมันได้ประมาณสัก ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย ถ้าแบบว่า buff ซ้ายล่างเราเต็มนะครับซึ่งซ้ายล่างของผมเนี่ย แปดถึงเก้าเปอร์เซ็นต์ อาจจะต้องไปใส่ตัวเพิ่มนะครับอ่ะพอมี buff ขึ้นมานะครับผมให้เราเนี่ยเอาปุ่มที่สองนะครับผมเอาไว้ตรงกลางเลยก็ได้นะครับแล้วก็ปุ่มที่สามนะครับไว้ตรง confirm นะครับจริงๆเนี่ยไอ้ตรงการ์ดเนี่ยเราปล่อยไปก็ได้นะแบบว่ามันจะเลือกให้ auto นะครับผมแต่ว่าจริงๆเนี่ยเลือกไว้ก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับ แต่ว่าข้อเสียมันก็มีนะครับผมก็คือได้เพชรต่อวันเนี่ยค่อนข้างน้อยกว่าเล่นมือนะครับแต่มันก็แน่นอนนะครับผมการ เอ เอฟ เค เนี่ยมันได้เรื่องความสะดวกสบายนะครับผมแต่ว่าเรื่องจำนวนเนี่ยอาจจะได้น้อยกว่าอยู่แล้วนะครับ อ่ะซึ่งผมก็จบประมาณ wave ที่หกที่เจ็ดนะครับผมได้ดาวมาประมาณสามสิบกว่า อ่าโอเคนะครับผมจบเกมนะครับผมซึ่งจบเกมผมเนี่ยใช้เวลาประมาณสองนาทีใช่ไหมครับซึ่งเราจะได้ดาวเนี่ยสามสิบเก้านะครับผม โอเคแล้วก็กดปุ่มเพิ่มมาเป็นปุ่มที่สี่นะครับผมปุ่มสี่เนี่ยวางไว้ตรงปุ่ม next ตรงนี้นะครับ แล้วก็เรามาสังเกตดูนะครับว่าปุ่มหนึ่งของเราเนี่ยมันไปแบบว่าทับปุ่ม return to lobby หรือเปล่านะครับ ถ้ามันไม่ทับเนี่ยก็สามารถกดแบบว่าเล่นยาวๆได้เลยนะครับ อันนี้คือไม่กลับใช่ไหมอ่าโอเคอันนี้คือกดไม่โดนปุ่ม return ก็ถือว่าโอเคมากๆเลยนะครับผมแล้วก็มาตั้งปุ่มสุดท้ายปุ่มที่ห้านะครับเป็นปุ่ม replay นะครับผม แล้วก็กดเฟืองนะครับผมแล้วก็กด save ได้เลยนะครับแค่นี้นะครับผมแค่ห้าปุ่มนะครับผมแล้วก็กด run แบบนี้แล้วก็ปล่อยไปยาวๆได้เลยนะครับ ซึ่งมันจะค่อนข้างที่จะสะดวกสบายแล้วก็ไม่เป็นภาระคนอื่นในการกด matchmaking แล้วก็ไป เอ เอฟ เค นะครับวิธีเนี้ยจะค่อนข้างสะดวกสบายมากนะครับซึ่งที่ผม test มานะครับผมปล่อยตั้งแต่เที่ยงคืนนะครับผมตื่นมาประมาณ แปดเก้าโมงนะครับผมผมได้ประมาณ หมื่น ดาวนะครับเพราะงั้นเนี่ย หมื่น ดาวเนี่ยระยะเวลาแปดชั่วโมงใช่ไหมครับผมแปด สาม ยี่สิบสี่ใช่ไหมครับผมยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยก็ได้ประมาณสัก สามหมื่น เป็นอย่างต่ำแล้วนะครับผมแต่อาจจะได้น้อยกว่านั้นหรือว่ามากกว่านั้นก็อยู่ที่ว่าการ์ดที่เราเลือกเนี่ยมันเป็นการ์ด buff หรือว่าการ์ด debuff นะครับถ้าเลือก debuff เนี่ยก็อาจจะได้เพิ่มขึ้นนะครับผม ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับผมเหมาะสำหรับมือใหม่พอสมควรนะครับผมเช่นแบบว่าคนที่แบบมาเล่นใหม่ๆแล้วอยากจะได้ตัว unit ที่มาจากอ่าอีเวนต์นี้เพื่อเพื่อที่จะมาเล่นอีเวนต์นี้แล้วได้ buff เยอะๆอะไรเงี้ย บางคนจะแบบว่าอยากจะได้ฟรีเลนนะครับอยากได้ไซเรนอะไรเงี้ยก็มาทำวิธีนี้ได้ในช่วงแบบว่ามือใหม่เริ่มต้นนะครับผมจะค่อนข้างเหมาะมากๆเลยนะครับแต่ถ้าคนที่แบบว่ามีตัวละครตึงแล้วมีตัวครบแล้วเนี่ยก็เล่นมือก็อาจจะคุ้มค่ากว่าเพราะว่าตกเฉลี่ยแล้วเนี่ยประมาณครึ่งชั่วโมงเนี่ยก็ได้ประมาณ สี่พัน ห้าพัน แล้วนะครับประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ถ้าใครชอบหรือมีประโยชน์นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด sub ช่อง GAz0K ด้วยนะผมขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย